เรียกได้ว่าทองคำวันนี้ลงพรวดเลยนะฮะเปิดตลาดมาเช้าวันนี้นะ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตลาดราคาทองคำเปิดตลาดครั้งเดียวเปิดลบลงมาบาทละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะทำให้ตอนนี้นะครับ ราคารับซื้อทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสองพันแปดร้อย ฮะ เรียกว่าราคาทองคำนะหลังจากที่ปรับตัวได้ค่อนข้างดีในช่วงขาขึ้นมาทั้งสัปดาห์นะกลายเป็นว่าช่วงปลายสัปดาห์แบบนี้นะ ทองคำก็ลงพรวดเลยนะ แรงทีเดียวเลยนะ เกิดอะไรขึ้นบ้างที่ทำให้ตัวราคาทองคำไหลลงได้แรงขนาดนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เบิร์ดไถ่ทองจะมาเล่าให้ฟังกันนะ ต้องบอกว่าตัวราคาทองคำนะ หลังจากที่ต้นช่วงต้นสัปดาห์ปรับตัวได้ขึ้นมาค่อนข้างดีใช่ไหมแล้วก็พอมาช่วงปลายสัปดาห์นะ เริ่มวันศุกร์เนี่ยเริ่มไหลลงนะ ก็เปิดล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 งมาเมื่อวานนี้ก็ หกร้อยบาทนะ แล้วก็เคลื่อนไหวระหว่างวันเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะ แล้วก็กลายเป็นว่าเมื่อวานนี้นะครับ ช่วงค่ำๆกลางคืนหน่อยนะ เบิร์ดไถ่ทองกำลังจะเข้านอน โอ้ย เปิดมาอีกทีปรากฏว่าตัวราคาทองคำไหลลงไปแรงมากเลยนะ โอ้โห ไหลลงไปแบบว่าเป็นร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยนะ จนสุดท้ายนะ เมื่อคืนนี้ตัวราคาทองคำเนี่ย ที่ตลาดนิวยอร์กปิดลบไป แปดสิบเก้าจุดหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์หรือว่าปรับลดลงไปถึง สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ เรียกว่าเป็นการปรับตัวลงที่ค่อนข้างจะแรงมากเลยนะ เท่านั้นยังไม่พอนะ ต้องบอกว่าช่วงราคาต่ำสุดเนี่ยลงไปต่ำถึง สี่พันสามสิบสอง เลยนะ ส่วนช่วงสูงสุดก็คือช่วงแรกๆนั่นแหละนะฮะ อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด นะฮะ ก็เมื่อวานนี้เบิร์ดไหทองก็มีบอกไปแล้วว่า เอ๊ะ ก็เหมือนกับว่าที่ทองคำเนี่ยยังพยายามพยุงตัวอยู่ที่ระดับ สี่พันสองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ แต่ก็ยังมองไม่เห็นว่าจะมีข่าวอะไรที่จะเข้ามาผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถที่จะขึ้นอีกไปได้ใช่ไหมฮะ เช่นเดียวกันนะ ก็ยังบอกออกออกไปด้วยว่า แต่มันมีข่าวที่ทำเขาเรียกว่าที่ทำให้ไม่ค่อยเป็นผลดีต่อราคาทองคำเนี่ยก็เตือนมาประมาณสัก สอง สองสามวันแล้ว ก็คือเรื่องที่บอกว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนหน้าใช่ไหมฮะ โอ้โห แล้วก็มีเรื่องของการที่ชัตดาวน์อ่ะเขาก็เหมือนกับว่าจะจบแล้วอะไรทำนองเนี้ยนะ ซึ่งก็ได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ว่าทั้งสองข่าวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นผลดีต่อราคาทองคำนะ เพราะว่าการที่เฟดเนี่ยมีเขาเรียกว่าความคาดหวังที่จะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน้อยลงนะ ก็กลายเป็นว่า ตัวสินทรัพย์อย่างทองคำเนี่ยเป็นตัวที่ชอบให้ดอกเบี้ยลง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ย price in ไปแล้วว่าตัวราคาดอกราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปเพราะว่าคิดว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะต้องปรับลดลงในเดือนหน้า พอเริ่มมีเสียงออกมาจากในเฟดสาขาต่างๆว่าอาจจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยหรือว่าเงินเฟ้อตอนนี้ยังยังสูงอยู่ควรจะต้องคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้นะ ก็เลยทำให้ตัวราคาของทองคำเนี่ยมีความน่าสนใจเนี่ยลดลง เช่นเดียวกันนะความเสี่ยงของทางด้านการเมืองของสหรัฐเนี่ยที่ก่อนหน้านี้มีความเสี่ยงเรื่องของการที่มีการชัตดาวน์นะก็เริ่มที่จะจบลงไปแล้วนะก็เรียกว่า ไอ้ความไม่แน่นอนน่ะที่ทำให้ เกิดขึ้นเนี่ยในฝั่งการเมืองหรือทางฝั่งตลาดทุนที่ทำให้คนเนี่ยเข้ามาถือครองทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยก็ลดความน่าสนใจลงนะก็ทำให้เหตุผลเหล่านี้ทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ย เขาเรียกว่า ถูกเทขายทำกำไรนะแล้วก็ปรับลดลงที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะก็นั่นแหละฮะก็ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแล้วตอนนี้ก็เอ้ยจะต้องลดดอกเบี้ยตอนนี้พอไม่ได้ลดดอกเบี้ยเนี่ยก็เลยกลายว่าเออคนถือทองเนี่ยก็ความน่าสนใจก็เลยลดลงก็ตอนนี้กลายเป็นว่าปิดสัปดาห์นี้นะปิดแบบเหมือนกับไม่ค่อยสวยงามนะลงมาค่อนข้างแรงนะโอ้โหก็เลยทำให้แหมพวกเรานะเอ่อชมรมคนรักทองคำใช่ไหมฮะ <laughs> อยู่อยู่เสาร์อาทิตย์แบบห่อเหี่ยวนิดนึงนะโอ้โหลงมาค่อนข้างแรงนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปนะตอนนี้ถ้าว่าไปดูแนวต้านก็จะเป็น สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับส่วนแนวรับก็จะเป็นแนวรับที่เมื่อคืนนี้ลงไปแตะๆมาแล้วด้วยนะ สี่พันห้าสิบ แล้วก็ สี่พันยี่สิบ ฮะส่วนราคาทองคำแท่งในประเทศนะแนวต้านอยู่ที่ หกหมื่นสามพันหกร้อย แนวรับก็อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน ฮะก็ตอนนี้นะ ราคาราคาทองคำนะก็ประมาณเนี้ย สี่พันแปดสิบ นะยังดีนะไม่ได้ไป ไปจบที่โลนะเมื่อเมื่อคืนตอนค่ำๆเนี่ยอยู่ที่โลถ้าถ้าไปอยู่ที่โลวันนี้จะลงเกือบ สองพัน เลยนะตอนนี้ยังดีว่าอยู่ประมาณ สี่พันแปดสิบ เสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าน่าน่าจะอยู่ไปประมาณอย่างนี้แหละคงยังไม่มีข่าวด่วนข่าวใหญ่อะไรเข้ามาแทรกที่ทำให้ตัวราคาทองคำต้องผันผวนในเสาร์อาทิตย์นี้นะส่วนตัวค่าเงินบาทก็ สามสิบสองจุดสามสาม บาทต่อดอลลาร์นะฮะก็ถ้าใครชอบเรื่องทองคำก็ฝากกดติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองให้ด้วยนะแล้วก็มาอยู่เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะเออคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหรือส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจให้กันนะให้กำลังใจทั้งเบิร์ดไถ่ทองให้กำลังใจทั้งคนที่มีทองคำอยู่ในมือแล้วอยู่ดีๆทองก็ลงแบบนี้ฮะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เบิร์ดไถ่ทองก็สังเกตว่าเอ้มีคนมาคอมเมนต์บางคนเขาก็เชียร์ให้ทองลงเหมือนกันนะใครรอให้ทองลงเนี่ยแล้ววันนี้ลงแรงๆแบบนี้จะ take action ยังไงจะไปซื้อเลยไหมเออหรือว่าจะรอให้ลงมากกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะอยากรู้นะฮะส่วนใครที่มีตั๋วจำนำทองนะฮะเบิร์ดไถ่ทองรับซื้อตั๋วจำนำนะส่งตั๋วจำนำมาทางช่องแชทนะครับประเมินราคาฟรีนะครับแล้วก็ไปพบกันที่หน้าโรงรับจำนำนะเบิร์ดไถ่ทองจ่ายเงินให้ทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนะส่วนลูกค้ารอรับเงินสดที่หน้าโรงรับจำนำได้ทันทีเลยนะส่วนต่างเท่าไหร่เบิร์ดไถ่ทองให้เต็มที่แน่นอนเลยนะรับรองว่าได้เงินจริงนะดูแลลูกค้ากันจริงๆได้เงินกันไปเยอะแยะแล้วนะก่อนหน้านี้เล่าให้ฟังว่า ไปเจอลูกค้ามานะลูกค้าบอกว่าโอ้โหก่อนจะใช้บริการเบิร์ดไถ่ทองเนี่ยเออหวาดเสียวไม่รู้ว่าตัวจริงไหมนะเห็นเห็นทำคลิปทุกวันเลยคิดว่า เอ ไอ นะเบิร์ดไถ่ทองก็หยิกแก้มให้ดูไปแล้ววันวันวันมะรืนนะเมื่อวานนี้ก็เสยผมให้ดูปรากฏว่าไงรู้ไหมฮะ ยังมีคนมาคอมเมนต์บอกแหมก็เหมือน เอ ไอ จริงๆแหละคลิปทุกวันนี้โอ้โหนี่ตัวจริงนะฮะไอ้ที่ลูกค้าเขากังวลเนี่ยไม่ให้อะไรหรอกฮะขายตั๋วจำนำกับเบิร์ดไถ่ทองกับเบิร์ดให้เงินเยอะไอ้คนที่เขามาทักอ่ะคนนั้นอ่ะเขาก็ดูหลายดูต้องดูหลายเจ้าไงเพราะอะไรขายตั๋วจำนำเบิร์ดไถ่ทองได้เงินทีนึงเกือบแสนอ่ะเจ้านั้นได้เงินไป แปดหมื่น อย่างเงี้ยเออเขาก็กลัวไงเพราะว่าคนในวงการ รับซื้อตั๋วจำนำเนี่ยต้องบอกว่ามิจฉาชีพเยอะนะฮะเอ่อที่โดนเยอะที่สุดก็คือไปไถ่ทองออกมานะพอมาถึงหน้าโรงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขี่ขึ้นมอไซค์แล้วก็เอาทองเราไปเลยไอ้เงินส่วนต่างที่คิดว่าจะต้องได้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยซึ่งในเคสเนี่ยเขาก็ได้เงินหลายบาทไงซึ่งเบิร์ดไถ่ทองให้เขาไปแบบ แปดหมื่น อย่างเงี้ยเออเขาก็กลัวว่าโหเกิดออกมาแล้วโดนเอาทองชิ่งหนีไปทำไงเขาก็เลยกลัวเยอะคิดเยอะก็เลยมาแซวว่าเบิร์ดไถ่ทองเป็น เอ ไอ หรือเปล่าแต่จริงไม่ใช่นะตัวจริงนะยินดีบริการทุกท่านนะฮะก็ลาไปก่อนนะครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ